ณกลางป่าทางตอนเหนือของภูเขาไพรสัณฑ์ห่างจากแคมป์คนงานสร้างเขื่อน 130 กิโลเมตร หญิงคนหนึ่งกำลังเดินอยู่บนผืนป่า เธอมักจะทำเช่นนี้เสมอ แม้ว่าจะมีวิธีที่เดินทางได้ไวกว่านี้มาก แต่การเดินคือความบันเทิงใจ เป็นรูปแบบหนึ่งที่เธอยึดถือมาช้านาน ดอกไม้ป่าแห้งเหี่ยวและฝ่อตายเมื่อมรณีผู้นี้เดินย่างเท้าเคลื่อนผ่านไป แต่ก็กลับกลายมามีชีวิต งอกเงยขึ้นใหม่อีกครั้งเมื่อหญิงชุดดำเดินจาก เธอหยุดเดินและเปล่งวาจาเพื่อทักทาย พูดออกไปกับสิ่งว่างเปล่าที่อยู่เบื้องหน้า ผู้ซ่อนกายอยู่ห่างจากเธอ10 กว่าเมตร หลบอยู่ด้านหลังต้นไม้ใหญ่บนยอดสูง เมื่อรู้ตัวว่าถูกสังเกตเห็นแล้วจึงยอมปรากฏกายออกมาจากอาคมพลางตัว เขากล่าวทักทายแล้วหลบหายกลับไปหลังต้นไม้ วินาทีต่อมาก็เดินออกมาจากเบื้องล่าง เผชิญหน้ากับเธอคนนี้ที่โคนต้นไม้ เป็นการให้เกียรติว่าอยู่ในพื้นระดับเดียวกันแล้ว เขาก้มหัวเป็นเชิงของสุภาพบุรุษ สอบถามว่ากำลังจะไปไหนหรือ ครั้งสุดท้ายที่ทั้งสองพบกัน คือบนยอดเขาลูกหนึ่งที่ทิเบตเพื่อไปพบเจอกับผู้บรรลุธรรมขั้นสูง มีหลายคนเข้าร่วมเหตุการณ์ในครั้งนั้น แต่นั่นมันก็นานมาแล้วที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม เขาไม่คิดว่าเธอจะกลับมาที่ป่าแห่งนี้อีก มรณียิ้มกว้างพลางเดินเข้าไปหา ยากที่จะคาดเดาความรู้สึก แม้สีหน้าของเจ้าตัวจะยิ้มกว้างอย่างโจ่งแจ้ง เธอเดินมาหยุดอยู่ข้างหน้าระยะประชิดกับชายผู้นี้ที่ชื่อว่านาคิน ซึ่งกำลังรู้สึกถึงอำนาจลึกลับที่โชยออกมาจากวิญญาณของทั้งสอง และเยื่อชีวิตอันยาวนานของเขาก็กำลังถูกดูดออกไปอย่างต่อเนื่อง เป็นความตายที่เงียบเชียบและคมกริบ เขาไม่เคยชอบความรู้สึกเช่นนี้เลย แต่ก็ต้องระงับไว้ต้องเก็บอาการ จนเมื่อเธอตอบว่าจะไปเที่ยวงานวัดจากนั้นก็หันหน้ามุ่งเดินผ่านไป ทุกอย่างแถวนั้นรวมถึงนาคิน จึงกลายสภาพกลับไปสดใสดังเดิม มรณีหยุดเดินแต่ไม่ได้หันหลังกลับมาหา กล่าวขึ้นเพียงว่าจะเดินไปด้วยกันไหม แต่ชายหนุ่มผู้มีอายุน้อยกว่ามาก ก็ตอบปฏิเสธว่าจะไปด้วยวิธีอื่น เธอจึงเดินมุ่งหน้าต่อไปตามปกติ ทิ้งท้ายให้เขาว่าเห็นแก่พระเจ้าอย่างน้อยก็หาเสื้อมาใส่บ้าง ณแผนกของช่างไม้เช้านี้มีการประชุมเฉพาะกิจเป็นหัวข้อ มีนาทันอันเป็นประธานในการบรรยายกล่าวถึงงานเทศกาลสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งต้องชี้แจงและแจกกฎให้ทุกคนเข้าใจ ที่น่าแปลกก็คือมีหมอป่ามาร่วมประชุมด้วย แต่จากการที่เจออาถรรพ์ต่างๆมาพอสมควร นายไตรก็ชักจะไม่แปลกใจที่พวกเขาจะมา เนื่องด้วยทางบริษัทคงคาเอนจิเนียริ่งเล็งเห็นถึงความขัดแย้งและความกังวลใจ ทั้งที่เกิดจากกลุ่มชาวบ้านที่กำลังต่อต้านการสร้างเขื่อนให้แล้วเสร็จ หรือกระแสความข้องอกหมองใจของกลุ่มคนงานที่หวาดกลัวถึงอันตรายจากในป่า เนื่องด้วยอาถรรพ์หรือการหายสาบสูญของคนงานจำนวนหนึ่งในหลายต่อหลายพื้นที่ หากปล่อยไว้จะยิ่งลุกลามและกลายเป็นปัญหาที่แก้ยากในอนาคต ทางฝ่ายผู้บริหารจากส่วนกลางได้รับเรื่องแล้วและมิได้นิ่งนอนใจในสิ่งเหล่านี้จึงมีมติให้จัดงานเทศกาลรื่นเริงเพื่อลดความตึงเครียดของคนในพื้นที่ รวมไปถึงให้เหล่าคนงานได้รู้สึกผ่อนคลาย งานที่ว่านี้คือการจัดงานวัดแบบเดียวกับที่ชาวกรุงเทพนิยมทำกัน โดยทางแผนกช่างไม้จะต้องร่วมมือกับแผนกอื่นๆที่เกี่ยวข้อง รวมถึงหมอป่าในการเตรียมพื้นที่เพื่อรองรับการจัดงานทำตลาดขายของ และพื้นที่สำหรับลงเครื่องเล่นลานเวทีและเขตหนังกลางแปลง ที่ว่าปัญหานี้คงเป็นเรื่องใหญ่เพราะขัดแย้งต่อกฎการทำงานอยู่หลายต่อหลายข้อ เนื่องจากแม้พื้นที่ป่าแห่งนี้จะไพศาลแต่ก็มีอันตรายจากความดงดิบและอาถรรพ์ มีแต่เขตอาคมที่หมอป่าวางไว้ตั้งแต่แรกเช่นแคมป์คนงานหลักต่างๆเท่านั้นที่จะปลอดภัยมีความแน่นหนา นอกนั้นแล้วออกไปจากแคมป์นี้ป่านั้นก็ยังเหมือนดินแดนสนธยาอยู่เช่นเคย นาทันอันเป็นหัวหน้างานของไตรสอบถามความคืบหน้าในการออกไปสำรวจพื้นที่จัดงาน เขาจึงรายงานว่าในสัปดาห์ก่อน ได้ลงพื้นที่ตามหาลานอเนกประสงค์ที่ว่าแล้ว ซึ่งได้เลี่ยงเข้าไปในป่าฝั่งตะวันตกเพราะมีเสาไม้โบราณอันเป็นเขตพื้นที่ที่ห้ามเข้า มีเจ้าหน้าที่จากกรมศิลป์เข้ามาติดต่อดูแล้วยังไงจะสรุปให้ในรายงานอีกครั้ง ส่วนป่าฝั่งตะวันออกที่มีหลุมดำซึ่งณเวลานี้ยังหาทางแก้ไขกันไม่ได้ บางหลุมกำลังจัดทีมเจ้าหน้าที่สำรวจซึ่งคาดว่าทีมดังกล่าวน่าจะมาถึงในอีกสัปดาห์หน้า เนื่องจากจะมีผู้เชี่ยวชาญการสำรวจที่จะเดินทางมาจากต่างประเทศด้วยและดูเหมือนว่าการยุบตัวนั้น จะขยายวงกว้างมากขึ้นทุกที วิศวกรมาช่วยดูให้แล้วทั้งนี้ยังต้องใช้เวลาในการหารือกัน ส่วนทางทิศใต้ที่ใกล้กับแม่น้ำขณะนี้เป็นช่วงน้ำหลากแล้ว หลายพื้นที่กลายสภาพเป็นป่าชายเลน นักอุทกวิทยาแนะนำให้เลี่ยงไปใช้พื้นที่อื่น เส้นทางที่เหลือจึงเลือกเอาทางทิศเหนือ อันเป็นปากทางสู่แกนกลางของภูเขาไพรสัณฑ์ บริเวณนั้นก่อนเข้าสู่เขตป่าตีนเขาไพรสัณฑ์มักจะถูกคั่นด้วยทุ่งกว้างสลับกับป่าที่ไม่หนามาก เว้นแต่ว่าจะเลยเข้าไปอีกก็จะเป็นเขตของป่าทึบอุดมสมบูรณ์ตามที่พวกคนงานแคมป์เรียกกันว่าสวนของเจ้าพ่อไพรสัณฑ์ บริเวณทุ่งหญ้าที่เลือกนี้อยู่เยื้องจากแคมป์ทหารจุดตรวจที่ 52 ห่างไปไม่ไกลแค่สัก 3-5 กิโล ข้อดีคือไม่ต้องตัดไม้หรือถางป่าเพิ่มสามารถลำเลียงคนงานหรืออุปกรณ์และเครื่องปั่นไฟไปได้ไม่ยากเย็นนัก แต่สิ่งที่เขาสงสัยก็คือเรื่องความปลอดภัยในครั้งนี้ จะมีมาตรการรองรับยังไงบ้าง เพราะจะต้องมีทั้งชาวบ้าน มีคนงานมากมายมาร่วมงานนี้แน่ ซึ่งไตรนั้นก็พอจะรู้ตัวว่าเป็นเพียงแค่ลูกจ้างตัวเล็กๆไม่มีสิทธิ์จะไปแย้งมติของผู้บริหารได้จึงสงบปากสงบคำไว้ไม่พูดมาก ฝั่งณทันเองก็ใช่ว่าจะปลอดโปร่งใจสีหน้าแสดงออกถึงความตึงเครียดที่อยู่ภายในเช่นกัน แกผายมือไปให้หัวหน้าหมอป่าคนหนึ่งพูดที่จะบอกถึงกฎที่ต้องเพิ่มขึ้นในกรณีพิเศษ ทุกคนจึงหยิบกระดาษที่ได้รับแจกนำขึ้นมาอ่านหัวข้อต่างๆในนั้น ซึ่งกฎต่างๆมีดังนี้ กฎข้อที่1ต้องมีการบูชาป่าเฉพาะกิจถวายอาหารข้าวหวานแก่เจ้าพ่อไพรสัณฑ์ และมีสำรับให้ผีป่าโดยรอบอาณาเขตที่จัดงานด้วยหากทำให้ผีป่าอิ่มหนำแล้วก็เชื่อว่าจะลดความหิวกระหายไม่มาก่อกวนได้ กฎข้อที่2ให้หมอป่าทำการจำกัดอาณาเขตรอบพื้นที่งานเพราะอย่างไรเสีย ก็ถือเป็นความเสี่ยงใหญ่ที่จะต้องจัดงานรื่นเริงกันกลางป่าอย่างนี้ ผีป่าเกเรนั้นมีมากจะต้องทำการกำหนดพื้นที่จัดงานอย่างชัดเจนและวางอาคมกั้นอาณาเขตไว้ ควรวางกำลังคนยามและหมอป่าอย่างแน่นหนาด้วยเนื่องจากขัดแย้งต่อกฎระเบียบของคนงานสร้างเขื่อน ที่ว่าห้ามอยู่นอกแคมป์คนงานหลัง5 โมงจึงต้องมีการวางอาณาเขตเพิ่มชั่วคราว กฎข้อที่ 3พ่อค้าแม่ค้ารวมถึงกลุ่มผู้อยู่เบื้องหลังการจัดงานมหรสพ ทุกคนจะต้องมาร่วมพิธีเซ่นไหว้กล่าวขอทำการค้าขายหรือจะทำการแสดงแก่เจ้าพ่อไพรสัณฑ์ ว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลนี้จะมาทำอะไรเป็นเวลากี่วันหากเผลอทำผิดพลาดประการใดก็ขอขมาไว้ณที่นี้ด้วย อีกทั้งต้องมาร่วมพิธีบวงสรวงที่จะกระทำก่อนวันจัดงาน1 วัน กฎข้อที่ 4 ทางหมอป่าจะขอยกเลิกบ้านผีสิง และการแต่งหน้าแต่งตัวเป็นผี รวมถึงหนังกลางแปลง ห้ามฉายภาพยนตร์เกี่ยวกับผีเป็นอันขาด ทั้งนี้เพื่อไม่ให้ผีป่ารู้สึกว่าเป็นการลบหลู่ กฎข้อที่ 5 เด็กและชาวบ้านที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ห้ามเที่ยวงานเกิน 2 ทุ่ม และตลอดการเที่ยวงานนั้น จะต้องมีผู้ปกครองที่อายุเกิน 20 ปีคอยดูแล กฎข้อที่ 6 ผู้เที่ยวงานและทีมงานทุกคนจะได้รับสายสิญจน์ที่หน้างาน ขอให้สวมใส่สายสิญจน์นี้ไว้ตลอด ท้ายข้อนี้หมอป่ายังบอกด้วยว่า เดี๋ยวจะมีการปลุกเสกอาคม ให้กับอาวุธของหัวหน้างานทุกคน กฎข้อที่ 7 ห้ามล่าสัตว์ป่า เพื่อนำมาขายหรือบวงสรวงโดยเด็ดขาด หากร้านค้าหรือบุคคลใดฝ่าฝืน จะถูกลงโทษตามระเบียบของบริษัท และยกเลิกสถานะความสัมพันธ์กับทางเขื่อนทันที กฎข้อที่ 8 งานเทศกาลจะต้องยุติเมื่อถึงเวลา 3 ทุ่มครึ่ง และภายในเวลา 4 ทุ่มครึ่ง ทุกคนจะต้องกลับเข้าไปในแคมป์ดังเดิม ซึ่งได้จัดหาพื้นที่พักพิงพิเศษให้ แก่ทีมงานและพ่อค้าแม่ค้าแล้ว เฉพาะหมอป่า หน่วยลาดตระเวน และคนงานที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น จึงจะอยู่ภายนอกแคมป์เพื่อตรวจตรา หลังช่วงเวลา 4 ทุ่มครึ่งได้ นี่คือกฎเฉพาะกิจทั้งหมดที่ต้องรับรู้ จากนั้นจึงขอให้ทุกคนแยกย้ายกันกลับไปทำงาน ส่วนระดับหัวหน้าและผู้ช่วยให้คงอยู่ที่นี่ก่อน เนื่องจากหมอป่าจะทำการปลุกเสกอาคมในอาวุธให้ เหตุด้วยว่าการทำงานในช่วงนี้ มักจะพบเจออาถรรพ์และผีป่าบ่อย อีกทั้งกำลังจะมีงานใหญ่ด้วย ก็ต้องมีของขลังติดตัวกันไว้บ้าง นาทันยังนำพระที่ทีมงานขุดได้จากในถ้ำนำมาแจกจ่ายให้กับทุกคนด้วย หมอป่ายืนยันแล้วว่าเป็นของโบราณ มีพุทธคุณดีเลิศเป็นของดี ไตรยกมือท่วมหัวสวมสร้อยพระห้อยคอ พอทุกคนแยกย้ายพากันออกไป นาทันก็บอกกับไตรว่า ตนเองจะต้องกลับไปพระนครอีก เพื่อประชุมใหญ่ใน2 วันข้างหน้า ระหว่างนี้ไตรจึงเสมือนเป็นตัวแทนของตน ก็ฝากดูแลแผนกช่างไม้ให้ดี เสียงด้านนอกมีคนเอะอะโวยวาย ทั้งสองจึงพากันออกไปดูที่หน้าแผนก พบว่ามีพ่อค้าชายหญิง 4-5 คนกำลังถูกกลุ่มคนงานและทหารยามจับตัว ทราบภายหลังว่าเป็นพวกปลอมตัวมา และคนพวกนี้เป็นกลุ่มเรียกร้อง ให้ทำการยกเลิกการสร้างเขื่อน ที่ก่อกวนคนงานในหลายๆพื้นที่ ตามหาตัวกันมานานแล้ว คิดไม่ถึงว่าจะบุกมาถึงในแคมป์ นายคนหนึ่งที่ตัวใหญ่ตัวหนาสะบัดทหารยาม3คนปลิวกระเด็นล้มลงไปกอง นายขอนที่อยู่ใกล้ๆกันนั้นจึงเดินเข้าไปหาสองยักษ์ใหญ่เผชิญหน้ากันระยะประชิด นาทันบอกไตรว่าให้ลงไปจัดการแต่ก็ขออย่าให้ถึงขั้นต้องลงไม้ลงมือสถานการณ์ตอนนี้ความรู้สึกเปราะบางมากว่าแล้วนะทันก็ขอตัวไปเก็บข้าวของก่อน กลุ่มต่อต้านการสร้างเขื่อนนี้สำรวจดูพบว่าเป็นชายหญิงในช่วงวัยรุ่น ไตรขอให้ทุกคนยุติแต่เพียงเท่านี้และค่อยมาคุยกันดีๆจะได้ไหม หญิงคนหนึ่งอันดูมีการศึกษาแม้ว่าจะอยู่ในคราบของแม่ค้าทั่วๆไป เธอมีทีท่าว่าจะใจเย็นลงเมื่อเห็นว่าไตรจะใช้สันติวิธี นายไตรจึงสอบถามว่าชื่ออะไรกันบ้าง พบว่ามีหัวโจก2คนคุมทีมมา ฝ่ายหญิงคนนี้ชื่อว่าลลดาส่วนนายยักษ์ร่างใหญ่อีกคนชื่อว่าหัสดิน ทั้งสองคนนี้เป็นพี่น้องกันอีก3คนที่เหลือเป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์ ไตรสอบถามว่าบุกเข้ามาทำไมหรือที่นี่คือพื้นที่ส่วนบุคคลและอันตราย มีคนงานก่อสร้างใช้เครื่องไม้เครื่องมือ หญิงสาวจึงตอบกลับมาอย่างฉะฉาน ว่าพื้นป่าแห่งนี้เป็นของทุกคนบนโลกบริษัทคงคาเอนจิเนียริ่งต่างหากที่บุกรุก ไตรตอบว่าได้รับอนุญาตแล้วตามกฎหมาย ฝั่งผู้ชายนายดินจึงตอบบ้างว่าการใช้เงินล็อบบี้นักการเมืองและชาวบ้านเพื่อซื้อกฎหมายให้เอื้อประโยชน์กับตนเองเช่นนั้นแล้วไม่ถือว่าเป็นกฎหมายที่ชอบธรรม ไตรขมวดคิ้วขี้เกียจจะเถียงกับนักอนุรักษ์แต่เมื่อมีการอนุมัติแล้วก็คงจะต้องเอากฎหมายว่าอีกอย่างเขื่อนจะดีกับผู้คนในอนาคตใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้นำความเจริญมาให้ ไหนจะมีการมีงานให้กับชาวบ้านค้าขายก็ได้เงินเก็บเป็นกอบเป็นกำ เด็กๆที่นี่ก็เรียนโรงเรียนฟรี ดาจึงตอบอย่างเด็ดขาดว่าแล้วสัตว์กับพืชพันธุ์ต่างๆเขาเห็นด้วยไหม framework species ที่เปลี่ยนไปใครจะรับผิดชอบ ไตรพอรู้ว่าคำนั้นหมายถึงอะไรและไม่แปลกใจเลยถ้าเธอคงจะเรียนมาจากพระนคร และย้ำอีกว่าสิ่งที่พวกเธอทำอยู่นั้นผิดกฎหมายเช่นกัน เขาเสนอถามถึงหนทางที่จะร่วมมือกันได้พวกเธออยากอนุรักษ์สัตว์ป่าและต้นไม้ทางเขื่อนเองก็ไม่อยากให้มีปัญหาเพียงแต่อยากสร้างความเจริญไว้เท่านั้น ซึ่งโลกจะขาดทั้งสองอย่างนี้ก็ไม่ได้แต่ไม่ใช่จากการปะทะของฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกันแน่ๆ ทางเราก็เพิ่งมีการประชุมกันเสร็จกำลังจะจัดงานวัดขึ้นให้กับชาวบ้านในพื้นที่รวมไปถึงคนงานได้รู้สึกผ่อนคลายบ้าง จากนั้นค่อยปรึกษาหารือกันต่อไม่ได้หรือ เธอกับพี่ชายและเพื่อนๆจะมาดูงานที่จัดขึ้นก็ได้ จะได้รู้ว่าชาวบ้านเองก็ต้องการเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แค่เรียกร้องเชิงอนุรักษ์บางครั้งก็ไม่พอกิน หญิงสาวจึงส่ายหัวถอนหายใจอย่างสะกดอารมณ์ไว้ ซึ่งไตรก็จนปัญญาที่จะหว่านล้อมแล้วถ้าไม่เห็นด้วยก็คงต้องเชิญให้ออกไป การเรียกร้องควรไปทำที่หน้าบริษัทซึ่งไม่ใช่ตรงหน้างานที่มีแต่คนทำมาหากินแบบนี้ เป็นฝั่งพี่ชายของหญิงสาวเองที่ยอมรับเงื่อนไขออกมาเป็นคนแรกทั้งหมดจึงพอตกลงกันได้ไม่มากไปกว่านี้5 วันที่เหลือก่อนที่งานจะเกิดขึ้น ทุกอย่างดำเนินไปอย่างเร่งรีบมีการเคลียร์เส้นทางกันอย่างกว้างขวาง คนงานจำนวนมากถูกเกณฑ์มาลงพื้นที่จากนั้นจึงแล้วเสร็จทันเวลาพอดี เทศกาลงานวัดกลางป่าจึงเกิดขึ้นทางเขื่อนประกาศให้คนงานทุกคนได้วันหยุดพิเศษคนละ2 วัน หลังจากนั้นค่อยกลับไปทำงานตามปกติแต่เทศกาลจะจัดขึ้นให้ทั้งหมดก็7 วัน มีการสกัดกั้นอาณาเขตที่หมอป่าวางไว้และเพิ่มเวรยามทหารในจุดสุ่มเสี่ยง มีการตรวจผู้ร่วมงานอย่างเคร่งครัด ทั้งฝั่งคนขายของก็เฉพาะคนที่ได้ลงชื่ออนุญาตไว้เท่านั้น นานมากแล้วที่ไตรไม่ได้เห็นแสงสี ภาพแบบนี้เขาเคยคุ้นในสมัยที่เรียนอยู่พระนคร ซึ่งภายหลังได้เปลี่ยนชื่อเป็นคำว่ากรุงเทพแล้วตามที่จอมพลถนอมรวมพระนครเข้าไว้กับธนบุรี เรียกกันมาแบบนี้ก็10 ปีพอดี 5 โมงเย็นบรรยากาศในงานนั้นร่มรื่นแสงไฟจากร้านค้าและเวทีต่างๆสุกสกาวแล้วมีตลาดนัดขายของกินและเสื้อผ้าเป็นทางยาว ถัดไปด้านในเป็นลานขนาดกว้างมีชิงช้าสวรรค์ม้าหมุนดูทันสมัย ด้านในสุดจอหนังกลางแปลงตั้งตระหง่าน ปลายอีกฝั่งจะเป็นโรงยี่เกและเวทีรำวง มีพื้นที่ไม่ใกล้ไม่ห่างกันมากนัก นับเอาว่าเสียงไม่มาทับรบกวนกันจนเกินไป ไตรมองคนเข็นอุปกรณ์การฉายหนัง หลายวันต่อจากนี้จะมีแต่หนังดีๆมีหนังของสรพงษ์กับสมบัติมาฉายด้วยแต่ที่น่าจะกระชุ่มกระชวยหัวใจหนุ่มบ้านป่าก็คือนางเอกที่ไตรนั้นชื่นชอบทั้งจารุณีและนวรัตน์เห็นว่ามีหนังหลายม้วนที่สองสาวนั้นเล่น เดินไปเจอกับตาชมและนายหวันกำลังนั่งซดยาดองกันอยู่ที่ซุ้ม จึงเดินเข้าไปถามว่าไม่ทำงานกันหรือให้ตรวจตราดูความเรียบร้อย ตาชมก็บอกว่าซุ้มยาดองนี้เรียบร้อยมากไม่ไหวยังรินมาให้นายไตรลองดื่มดู ซึ่งก็พบว่ามีรสชาติที่น่าติดใจจริงๆ จากนั้นจึงเลี่ยงถามไม่อยากจะนั่งนาน ว่านายขอนหายไปไหนไม่เห็นหน้าเลย นายหวันจึงบอกว่าน่าจะอยู่แถวสาวน้อยตกน้ำ นายขอนปาขวานแม่น เล่นเอาสาวๆตกน้ำหนาวสั่นกันตั้งแต่บ่าย คืนนั้นน่าจะหัวค่ำสัก1 ทุ่ม บรรยากาศของงานก็ถือว่าครึกครื้นมากแล้ว ผู้คนหลั่งไหลมาเที่ยวงานจำนวนมาก ระหว่างที่ไตรกำลังเดินตรวจตราอยู่กับตาชม ก็สอบถามว่าทำไมมีเด็กน้อยกว่าที่คิด ตาชมอ้อมแอมบอกว่ามีแต่ลูกพ่อค้าแม่ค้า อีกอย่างเหมือนว่าชาวบ้านบางแห่งจะไม่มาด้วย น่าจะกลัวการอยู่ในป่ายามค่ำคืน แต่แค่คนงานเองก็ถือว่ามากแล้ว เขาถามย้ำว่าหมอป่าวางอาคมดีแล้วใช่ไหม ตาชมก็ยืนยันหนักแน่นด้วยฤทธิ์สุรา ว่ารับรองไม่มีอะไรจะผิดพลาด แกเฝ้าติดตามการวางอาณาเขตด้วยตนเอง ผีป่าทั่วไปไม่เข้ามาในงานแน่ อีกอย่างอาหารเครื่องเซ่นไหว้ก็ให้ครบ จนกระทั่งไตรมองไปเห็น ถึงแม่สาวนักต่อต้านเชิงอนุรักษ์ ที่เวลานั้นอยู่ในชุดแบบที่เธอคงถนัดมิได้ปลอมตัวปลอมแปลงมาเป็นแม่ค้า เธอกำลังเดินดูร้านค้าอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆ จึงทิ้งตาชมดอดเข้าไปหาเดินเข้าไปเทียบ และบอกว่าร้านค้าเหล่านี้แทรกตัวอยู่กับต้นไม้ การจัดงานครั้งนี้ไม่ได้ตัดต้นไม้เลย เธอหันมามองยังผู้พูด แกล้งทำท่าเหมือนไม่ยินดีหรือยินร้าย แต่ก็มีสีหน้าพอใจกับคำพูดของเขา ไตรมองดูแล้วพบว่าดาเป็นคนสวย แววตาแฝงความฉลาดและอ่อนโยน แต่กระบุกน้ำลุยไฟแน่ๆแบบที่เคยเห็นมาก่อน ดังนั้นจะประมาทแม่เสือสาวคนนี้ไม่ได้เลย เขาถามว่าพี่ชายของเธอไปไหนหรือ ก็พบว่าไปปาบอลใส่สาวน้อยตกน้ำ ที่มุมหนึ่งตาชมเห็นเด็กชาย อายุน่าจะราวๆสัก10 ขวบ ยืนอยู่ข้างชายฉกรรจ์ที่กำลังเฝ้ามอง เด็กคนนี้ยิงตุ๊กตาได้แม่นมาก อีกทั้งท่าทางของชายข้างๆก็สง่างามน่าเกรงขาม แตกต่างจากชาวบ้านป่าทั่วๆไปในละแวกนี้ ตาชมจึงเดินเข้าไปหา ฝั่งนั้นเห็นเข้าก็รีบยกมือไหว้ ซึ่งตาชมคนแก่ก็รีบไหว้ตอบเช่นกัน พูดออกมาเบาๆว่าพรานสืบมาได้ยังไง พรานสืบยิ้มละไมตอบกลับมาอย่างซื่อๆ ว่าพอดีนำสัตว์ป่ามาขายให้หมู่บ้านข้างๆ และได้ยินรถแห่ไปประกาศเลยพาลูกมาเที่ยว พลางบอกลูกชายที่ชื่อว่าเสง ให้หยุดยิงแล้วหันกลับมาไหว้ตาชมก่อน สมัยหนุ่มๆพรานสืบเคยเข้าป่ากับตาชม ภายในงานบางส่วนบางพื้นที่เล็กๆมีคนแก่คนหนึ่งเป็นนักเล่านิทานหุ่นเชิด โดยมากแล้วคนดูส่วนใหญ่มักจะเป็นเด็กเพราะผู้ใหญ่ส่วนมากจะหาความบันเทิงที่ทันสมัยณขณะนั้นจึงมีเด็กๆดูอยู่เกือบ10 คนแต่ก็มีหญิงคนหนึ่งในชุดดำดูอยู่ด้วย นั่งอยู่ตรงกลางดูหุ่นเชิดอย่างตั้งใจ ไตรเดินคุยกับหญิงดาไม่ห่างนักซึ่งเธอก็ซักถามเขาถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้เขาก็ตอบทันทีหากว่าพอจะตอบได้อยากให้เธอเข้าใจจุดยืนของเขาเช่นกัน ทำให้รู้ว่าฝั่งของนายไตรเองก็พยายามรักษาธรรมชาติเอาไว้ ทางเขื่อนเองก็มีโครงการปลูกต้นไม้คืนป่าด้วย แม้ว่าดาจะบอกว่ามันไม่คุ้มกับต้นไม้เก่าแก่ที่ได้เสียไป เธอยังบอกอีกว่ามีบางอย่างที่ทางบริษัทเขื่อนทำและบางทีนายไตรอาจจะยังไม่รู้ ซึ่งข้อมูลนี้เธอก็ยังไม่แน่ชัดจึงยังไม่ขอนำมาพูดในครั้งนี้ด้วย ไตรอ่านจากสีหน้าแล้วก็พบว่าคงจะเป็นเรื่องเครียด ก่อนที่ทั้งสองจะได้ยินเสียงคนโวยวายเฮกันลั่น หลายคนกำลังล้อมวงดูอะไรกันอยู่ทั้งคู่จึงพากันไปดูด้วย พบว่านายขอนกับนายหัสดิน พี่ชายของดาและคู่หูตัวแสบของนายไตรตอนนี้ทั้งสองคนนั้นกำลังแข่งขันกันงัดข้ออย่างบ้าคลั่ง หลายคนเริ่มเดิมพันว่าใครจะชนะซึ่งคนแถวนั้นก็บอกว่างัดกันมาแบบนี้20 นาทีแล้วยังไม่มีใครจะเอาอีกฝั่งลงได้เลย พอดานั้นหันไปเห็นสายไหมก็รีบวิ่งไปสนใจที่ร้านขนมแทนไตรจึงต้องตามไปไม่สนใจนายขอน ไปยืนรอหญิงสาวสั่งขนมด้วยซึ่งคนขายกำลังปั่นให้กับเด็กหญิงอีกคนที่รอคิวอยู่ ระหว่างรอดาจึงบอกว่าสมัยก่อนตอนอายุเท่าเด็กคนนี้เธอกับพี่ชายชอบกินสายไหมมากพ่อของเธอมักจะแอบซื้อให้กินอยู่เป็นประจำเพราะแม่นั้นไม่อนุญาตให้กินขนมหวาน พอพูดถึงพ่อแค่นั้นแล้วเธอก็เงียบไป ไตรจึงไม่กล้าจะขัดด้วยคำพูดใดๆเลย พอดีกับที่เขาได้ยินเสียงคนจากร้านข้างๆถามว่าแม่ค้าขนมนี้ราคาเท่าไหร่พูดซ้ำๆแบบนั้นจนเสียงเริ่มยานคาง พอหันหน้าไปดูแล้วไตรก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าหญิงสาวที่พูดยานคางณขณะนี้คอของเธอกำลังยืดขึ้นไปบนอากาศสูงๆแม่ค้ากรี๊ดแตกวิ่งหนีไปเลยยอมทิ้งร้านส่วนผู้คนในงานก็เริ่มวิ่งหนีกันจ้าละวัน เสียงกรีดร้องดังมาจากทุกทิศทางไม่ใช่แค่เฉพาะตรงจุดที่นายไตรนั้นยืนอยู่ คู่แม่ลูกวิ่งหนีชายอีกคนที่หัวของเขามีขนาดใหญ่คล้ายกับโอ่ง วิ่งลากหัวตนเองไล่ล่าสองแม่ลูกหลายคนถูกผีป่าไล่จับและกัดกิน ผีป่าบางตัววิ่งมาทางดากับเด็กน้อยไตรจึงตบด้วยด้ามปืนล้มลงไปทั้งยืน เขาทบทวนว่าอาณาเขตทำไว้อย่างดีไม่น่าจะมีผีป่าตนไหนเข้ามาได้ จึงกระชากแขนของดาให้พาเด็กวิ่งตามมาก่อน ก่อนจะมีหลุมดำขนาดมหึมายุบตัวปรากฏขึ้นในหลายๆจุด ดักหน้าของไตรเอาไว้เกือบจะถูกกลืนหาย แผ่นดินสนั่นสั่นไหวไปทั่วทั้งงาน ร้านค้าเครื่องเล่นต่างๆทยอยจมลงดิน ไฟบางจุดเริ่มดับไปทีละส่วน มรณีที่นั่งอยู่ในวงล้อมของเด็กๆหลุมดำบางอย่างกำลังถล่มทลายดินเข้ามาแล้วทั้งตัวเธอและเด็กๆก็ตกลงไป แต่วินาทีต่อมาทั้งหมดก็ลอยขึ้น เส้นผมของมรณีแผ่ขยายรัดตัวของเด็กๆไว้ นาคินกำลังนั่งอยู่บนชิงช้าสวรรค์ เฝ้ามองความโกลาหลนี้ด้วยความสงสัย แล้วก็สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างจึงรีบเพ่งมองไปที่ราวป่า ที่ซึ่งขณะนั้นอยู่ใกล้กับจุดที่ไตรอยู่ ชายคนหนึ่งยืนจังก้ามองมายังไกลเขารู้ได้ทันทีว่าคนผู้นี้ไม่ธรรมดา ก่อนที่ลมวูบหนึ่งจะพัดมาจากด้านหลัง และติดตามมาด้วยลมอีกรอบที่กรรโชกกว่า ซึ่งนำพาเงาดำของผีป่ามาด้วยจำนวนมากบินว่อนออกจากราวป่าเข้าสู่ในงาน จากนั้นชายคนดังกล่าวก็เดินดุ่มๆเข้ามาหาไตร นายไตรจึงเหนี่ยวไกไม่ถามไถ่ในทันที แต่ชายคนนั้นก็คว้ากระสุนไว้แล้วใช้มืออีกข้างชกเข้าที่หน้าอกจนนายไตรนั้นปลิวกระเด็นไปชนร้านค้าต่างๆแตกกระจุย